สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผมตั้มกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของด่านเจียหลิงนะครับ หลายๆคนก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการเล่นแบบฉบับสมบูรณ์เลย เดี๋ยวมาดูกันครับ ก่อนอื่นเราไปหน้าสำนักของเรา แล้วก็จะมีต่อสู้เจียหลิงด้านล่าง นี่คือหน้าของด่านเจียหลิง ต่อสู้เจียหลิงนะครับ กดเริ่มต่อสู้นะครับผม อันนี้ก็คือหน้าตาของแผนที่ของด่านเจหลิงนะครับ ซึ่งผมก็ได้เล่นไปแล้วหนึ่งวันเนาะ เล่นไปแล้วหนึ่งวันอ่ะ เดี๋ยวผมจะก่อนที่จะพูด เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าด่านเจหลิงมันเล่นยังไง มันจะมีการเล่นอยู่ทั้งหมด สามวันที่ต้องต่อสู้กัน สามวัน สามวันนะ วันแรกก็คือวันอังคาร วันที่สองคือวันพุธ วันที่สามคือวันพฤหัสอ่ะ แล้วก็วันจันทร์เป็นวันที่ให้เราพักรบ พักรบนั่นเอง แล้วก็วันที่หนึ่งวันอังคารนะ และให้เราเริ่มตั้งนี่เลย ตั้งทีม ให้เราเริ่มตั้งทีมนะ ตั้งทีมตั้งแต่วันจันทร์ จนถึงวันอังคาร จนถึงวันอังคาร วันอังคารจะเริ่ม จะเริ่มลงชั้นนอกก่อน ลงชั้นนอกก่อน ช่วงเวลา สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่ม อ่ะ สองทุ่มครึ่งถึง ถึงสามทุ่มเนี่ยจะมีวันอังคารแล้วก็พุธพฤหัสสามวันเลยวันที่หนึ่งวันอังคารจะเริ่มเวลาสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มนะครับ เป็นการลงเมืองชั้นนอก อ่า เดินทัพเมืองชั้นนอก ซึ่งจะมีการยึดอยู่สามอย่าง สามอย่าง อย่างที่หนึ่งคือเขต เขตที่เราต้องยึด สอง แร่ สาม ประตู ประตูนะ ถ้าหากใครยึดประตูในวันที่หนึ่งไม่ได้ ถือว่าจบจบไม่มีการเล่นต่อแล้วในวันถัดไป แล้วก็สิ่งที่ต้องยึดในวันที่หนึ่งเป็นแร่ แร่ก็จะมีอยู่ เจ็ดระดับ เจ็ดระดับ อันนี้คือระดับสอง เขตแดนระดับสอง ระดับสามเป็นสีเขียวก้อนใหญ่ๆแบบนี้ ระดับสาม ระดับสี่เป็นสีฟ้าแบบนี้ ก้อนใหญ่ขึ้นมานิดนึง ระดับห้าจะเป็นสีฟ้าตรงนี้ แต่ว่ายังไม่ถึง อ่า ระดับหก นี่เลยเป็นสีทอง ระดับเจ็ด นี่เลย ระดับเจ็ด เป็นแบบนี้ ระดับเจ็ด อ่า ระดับเจ็ด เดี๋ยวผมจะพูดต่อในเรื่องของระดับเจ็ดไว้ทีหลังเนาะ นี่คือวันที่หนึ่ง พอเรายึดเสร็จเราก็จะคลุมประตูนี้ ถ้าหากเราสามารถยึดประตูอื่นได้อีก เราก็ทำได้เพื่อลดอะไร ลดคู่ต่อสู้เพื่อไม่ให้สำนักอื่นเข้ามาในวันที่สองได้ โอเค ต่อไปหลังจากเรายึดประตูเสร็จเวลาหมดวันถัดไปเริ่มวันพุธ วันพุธช่วงตีห้า ให้เรามาแก้ไขทีมหรือว่าวางแผนเจ้าสำนักสำคัญเลยเจ้าสำนักวางแผนในการเดินอ่าในการเดินเจ้าสำนักวางแผนในการเดิน แล้วก็ลูกสำนักทุกคนอ่าลูกสำนักทุกคนจะต้องนี่เลยเดินตามไหนเดินตามเส้นทางที่เจ้าสำนักติ๊กไว้ให้นี่เลยเพื่อให้เป็นแนวเดียวกันเดินตามนั้นโอเคแล้วก็จุดธงจุดธงแบบนี้อ่าให้เจ้าสำนักปักจุดไว้ให้อ่าให้เราเข้าใจตรงกันว่าเอ้ยจุดจุดนี้เราต้องยึดนะจุดจุดนี้เราต้องเอานะจุดนี้เราต้องยึดมาให้ได้แล้วก็จุดจุดผ่านทางอ่าจุดผ่านทางเฮ้ยเราคิดว่าจะมีศัตรูผ่านทางมาทางไหนบ้างเส้นทางนี้นะจะมีศัตรูมานะประมาณนี้เราก็ดูดูตามที่เจ้าสำนักเขาบัญชาการไว้โอเคต่อไปจบแล้วหลังจากที่เรายึดประตูเสร็จรอเวลาแล้วก็แค่ไม่ให้คนอื่นเข้ามาตีประตูเราได้นั่นคือวันที่หนึ่งวันอังคารเอาไปวันพุธวันพุธจัดทีมเสร็จช่วงเช้าช่วงเย็นของวันพุธก็เริ่มสองทุ่มครึ่งเหมือนกันเลยสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มเหมือนกันแล้วก็วันพุธซึ่งเป็นวันนี้ซึ่งเป็นวันนี้จะเป็นการชิงชิงเมืองชั้นในเมืองชั้นในเมืองชั้นในก็จะมีการชิงอยู่สามอย่างเหมือนกันสามอย่างหลักๆหนึ่งเลยจุดเกิดจุดเกิดสี่อันนี่นะจุดเกิดสี่อันแต่ผมปักธงไว้ให้ดูจุดเกิดสี่อันนี่คือจุดเกิดผมปักธงไว้นี่คือจุดเกิดนะสำคัญคือจุดเกิดอ่าจุดเกิดสำนักหนึ่งสำนักสามารถยึดได้แค่หนึ่งที่เท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วไม่สามารถยึดเพิ่มได้โอเคได้แค่ที่เดียวจุดที่สองที่ต้องยึดคือนี่เลยหอคอยหอคอยตรงนี้นี่หอคอยตรงนี้สี่มุมนี้เลยหอคอยสี่มุมหอคอยสี่ด้านนะผมจะเรียกว่าหอคอยสี่ด้านแล้วกันนี่คือหอคอยนะสี่ด้านหรือสี่ทิศก็ได้อะหอคอยสี่ทิศสี่ด้านได้เหมือนกันยึดสิ่งสุดท้ายในวันที่สองแร่ระดับเจ็ดแร่ระดับเจ็ดยึดมันมายึดแค่นี้ที่เหลือก็เป็นแร่อื่นเรายึดได้ยึดได้นี่คือวันที่สองยึดเสร็จ รอเวลาปิด สำนักไหนที่ไม่สามารถยึดพื้นที่เกิดได้ก็จะเสียเปรียบในเรื่องของวันต่อไป วันที่สามนั่นเอง ต่อไปวันที่สาม วันที่สามคือวันสุดท้ายนั่นเอง วันสุดท้ายของการเจลิง คือเราต้องยึดสิ่งที่สำคัญที่สุด อ่ะ เออ ลืมบอกว่าไอ้หอคอยเนี่ยคือแต้มนะ เป็นแต้มนะ แต้มยุทธในการจัดอันดับเนี่ย แต้มอันดับของสำนัก เนี่ย มันจะเป็นแต้มอันดับเลยนะ ทำให้สำนักเราติดอันดับ ก็คือหอคอยสีด้านนะ หอคอยสีด้านเนี่ย วันที่สามนะ ต่อไปวันที่สามคือ หลังจากจบวันพุธใช่ไหม จบวันพุธเสร็จปุ๊บ แล้วก็ตื่นตีห้าก็มาจัดที่ใหม่รอช่วงเย็นของวันพฤหัส ช่วงสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มนั่นเอง อ่า ช่วงนี้ก็จะเริ่มดัน เริ่มดันวันสุดท้าย อ่า วันสุดท้ายคือวันที่สาม วันพฤหัส จะเป็นการยึด อ่า เป็นการยึดนะ รอบสุดท้ายเพื่อชิงว่าใครจะเป็นที่หนึ่ง ชิงอะไร หนึ่งเลย ป้อมศักดิ์สิทธิ์ ป้อมป้องกันศักดิ์สิทธิ์ นี่เลย เดี๋ยวผมปักให้ดู อยู่ไหนนะ นี่ ป้อมนี้ มันปักยังไม่ได้เพราะเป็นพรุ่งนี้เนาะ ลืม ป้อม ป้อมนี้นะ ป้อมศักดิ์สิทธิ์นะ ป้อมศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวหุ่นตรงนี้ สี่มุมเลย ป้อมศักดิ์สิทธิ์ยึดมันให้ได้ อ่า ป้อมนี้ยึดให้ได้นะ มีค่ายุทธนะ อ่า มีค่ายุทธเป็นแต้มในการจัดอันดับของเรา อ่า แล้วก็สิ่งที่สองในการยึดในวันที่สามนะ วันที่สามนะ วันสุดท้ายนะ คือนี่เลย ตำหนักวิญญาณยุทธศักดิ์สิทธิ์ ตำหนักนี้จะไม่ถาวรแบบว่ายึดแล้วเราสามารถถูกตีได้ เพราะว่ามันเป็นตำหนักที่แบบว่า คนอื่นเข้ามาตีเพื่อเปลี่ยน เปลี่ยนคนครองนั่นเอง ใครครองหนึ่งวิ หนึ่งวิจะได้ค่ายึดแปดแต้ม แปดแต้มได้เยอะมาก อ่า แปดแต้มได้เยอะมาก แล้วก็ครองจนจบเวลา ใครครองได้เยอะที่สุด ได้แต้มยุทธที่สุด ก็จะเป็นอันดับหนึ่งของวันนั้นไป อันดับหนึ่งของซีซั่นนี้ของด่านเจียหลิงนี้ ซึ่งค่ายุทธเราก็จะมีการจัดอยู่ตรงนี้ให้เราเห็น อ่า ค่ายุทธจัดอยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็สำนักไหนที่ได้ค่ายุทธถึง ห้าพัน ก่อน ห้าพัน ก่อน ถือว่าชนะไปเลย โดยที่ไม่ต้องหมดเวลาก็ได้ ถ้าถึง ห้าพัน นะ โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็จะมีสำนักผมเนาะที่เข้ามา แล้วก็ last night ส่วนอีกประตูหนึ่ง สำนักถังยึดไปทั้งสองอันเลย ถังคลองสองอัน แล้วก็รอบนี้ของผมก็จะเจอแค่ถังแล้วก็ last night แล้วก็มีสำนักตั้มกัน ที จี โอเค ก็จะมีแค่สามสำนักที่จะเจอกันอยู่ข้างในนี้ โอเค ก็จะมีประมาณนี้ในเรื่องของเจียหลิงนั่นเอง หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วก็จะมีแค่นี้เลย ที่เหลือก็อยู่ที่เจ้าสำนักและก็ลูกกิวว่าจะทำการวางแผนยังไง ทำยังไงให้ได้ นั่นแหละประมาณนั้นอยู่ที่นี่ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับด่านเจียลิงนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มมาพูดคุยกันได้นะครับผม กลุ่มเฟซกลุ่มดิสสามารถพูดคุยกันได้นะครับผมใครสนใจที่อยากจะให้ ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแล้วก็สนใจอะไรต่างๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ